สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมอยู่กับพี่สายนี่ฮะพี่สายคนเก่งของเรานะครับ อยู่ที่พี่สายอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ห้วยทับมอนจ้ะ
ห้วยทับมอนอำเภอเขาชะเมา
อ่าจังหวัดระยอง
จังหวัดระยองนะก็อยู่ในพื้นที่ที่ผมรู้จักมานานนมแล้วล่ะนะขายขายพันไม้เนี่ยมานานหรือยัง
อ๋อขายมาห้าหกปีแล้ว
ขายมาห้าหกปีแล้วอะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้อะไรขายดีที่สุดพันไม้ที่นี่
อ่าหมอนจ้ะ
หมอนทอง
หมอนทอง
ทุเรียน
หมอนทุเรียน <laughs> อันนี้เงาะจ้ะเงาะโรงเรียน
เออแล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไร เงาะ อันนี้เงาะโรงเรียนแล้วนี่ล่ะ
อ่า อันนี้มังคุด
อ๋อมังคุด
อ่า
นะครับ แล้วเอ่อทางนี้เป็นมี มีอะไรบ้างมีทุเรียน ทุเรียนก็มีมังคุดก็มีมีหลายอย่าง
อ่า ทุเรียนมังคุดลองกอง
อ่าเดี๋ยวพา ลองกล้อง อ่า
ลองกอง
อ่า
ลองกอง
นี่นี่อะไรเนี่ยอันนี้หมอนใช่ไหมฮะ
อันนั้นพวงมณี
พวงมณีเหรอ
จ้ะพวงมณี
อ่าที่มาเชิญทางนี้เสียง
พวงมณี
จะได้ชัดเนี่ยเพื่อนๆจะได้ติดตามพี่สาย
อันนี้พวงมณีจ้า
อ่าพวงมณี แล้วที่หมอนตรงไหนอะหมอนที่ลง
หมอนข้างในค่ะ
จ้ะไปไปให้พี่พาไปชม เดี๋ยวผมขอชมด้วย ผมจะมาดูว่าจะเอาจะซื้อลงสวน
<laughs>
นี่นะครับ อันนี้อะไรอันนี้หมอนใช่ไหมฮะเนี่ยตัวนี้
หมอน
แล้วเนี่ยนี่แปลงนี้อะไร
อันนี้ก็หมอน
อันนี้หมอนเหมือนกัน
หมอนเหมือนกัน
เออ อันนี้ไซส์ที่เอา
อันนี้ไซส์สวยมาก
ไซส์สวย
อ่า
ไซส์เอาไปปลูก
ไปสำหรับซ่อม
ไปซ่อม
อืม
อ่า ครับ อืม
สองคนช่วยหากินให้ด้วย
ของของ ของเราเนี่ย ข้อเด่นของ ที่ขายเนี่ย อะไรเด่นๆ อยากจะบอกผู้ชมไหมว่า
อ๋อ
จุดเด่นของที่นี่คืออะไร
มีเด่นก็มีหมอน
ครับ
ขายดีฝาข้าวเกี้ยง
อืม
อ่า
ส่วนมากลูกค้าอยู่แถวไหนครับ
ก็ ต่างจังหวัดบ้างคนพื้นที่บ้าง
ครับ
อืม
อืม
เราก็มีพันธุ์ใหม่มีกบผู้เฒ่า
ครับ
กบชายน้ำ
อืม
พวงมณี
พวงมณีก็มี
อ่า
มีอะไรอีก
แล้วก็มีชะนี
ชะนี ก้านยาวมีไหม
ก้านยาวก็มีแต่วันนี้ไม่มี
ก้านยาวก็มี อ๋อ ก้านยาวหมดแล้ว
เออวันนี้หมดวันนี้หมด
อ๋อ
อ่า
คือเพื่อนๆครับ ที่ตรงนี้เนี่ยพี่เขาขายหน้าบ้านนะอยู่ตรงนี้แหละ เป็นเหมือนการค้าในครัวเรือน แล้วก็ทำก็มีอยู่หลากหลาย แต่เห็นว่าเป็น พืชตอนนี้คนนิยมมากเนาะพูดถึงแต่เป็น
อ่า นิยมมากขายดีมากปีนี้
ครับ อืม แล้วราคาแพงไหมที่ขายคิดยังไง
ก็อยู่ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเออสองร้อย
อ่า แล้วก็สามร้อย
สามร้อย
สองร้อยห้าร้อย
อ๋อแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนข้างนอกไกลๆ <laughs> ต่างจังหวัดอยากได้อะไรเงี้ยเรา
อ๋อรับส่งจ้ะ
รับส่งได้เหมือนกันแพ็คส่งให้ได้
อ่ารับส่งจ้ะ จ้ะจ้ะ
อ๋อเดี๋ยว
รับส่งให้ได้
เบอร์โทรจำได้ไหมของตัวเอง
เบอร์ เบอร์โทรเลย
เออ
ศูนย์หกสี
ศูนย์หกสี่
่ แล้วก็ห้าเจ็ดห้า
ครับ
สะ สี่สามเจ็ดแปด
สี่สามเจ็ดแปดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้วย
จ้ะ
เดี๋ยวใครสนใจจะติดต่อพี่สายนะ
อา จ้ะ ๆ
เพาะพันธุ์เกี่ยวเรื่องทุเรียนนะฮะในอำเภอเขาชะเมานะจังหวัดระยองนะครับใครสนใจอยากได้พันธุ์ทุเรียนแบบไหน หาให้ได้หมดเลยนะ
จ้ะ หาได้หมดเลย
ถ้าเขาต้องการเยอะๆ ขายไหม
อา ขายค่ะ <laughs> ต้องการเยอะ
<laughs> เออ
ๆ ก็คุยกันได้ราคา
เออ โอเค เออ
<laughs>
ก็เป็นอะไรที่ในพื้นที่ของเราเนี่ย ทุเรียนถือว่าเป็นพระเอกแล้วเนาะตอนนี้
อา ใช่ ตอนนี้พระเอก
ปีที่แล้วขายทุเรียนไปเยอะไหมครับ
เนื้อ ไอ้ลูกเหรอ
ลูกฮะ
อ๋อ ลูกก็พอได้เยอะ อ่า ปีกายดก
อืม ดก
อา
อ่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสพาชมสวนพี่สายอยู่ข้างหลังเนี้ย
อา ใช่อยู่ข้างหลังเนี่ยได้นะ
นะไปชมสวนพี่สายด้วย
จ้ะ
อืม ก็ท้ายนี้มีอะไรฝากผู้ชมไหมครับ
อ๋อ
เออ บอกให้เขามาซื้อทุเรียนที่สวน
<chuckles> สนใจติดต่อมาได้
ใช่ <laughs> เออก็ผู้ชมครับเป็นการแบ่งปันนะ
<laughs>
ถ้าหากว่าติดตามดูแล้วว่าท่านใดที่มองหาพันธุ์ทุเรียนเนี่ยติดต่อพี่สายโดยตรงเบอร์นั้นเลยนะ
อา จ้ะ
เออนะ
คุยกันได้ คุยกันได้ราคา <chuckles>
คุยคุยพี่สายโดยตรงเลย เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรใต้ลิงก์นี้ครับ ก็ติดต่อพี่สายโดยตรงเลย เพราะว่าพี่กบรับไม่ไหวแล้วนะครับ
<laughs>
โทรมาให้พี่กบหาทุเรียนให้ไม่เอาอะโทรหาพี่สายแล้วกัน
<chuckles>
ให้พี่สายจัดให้จะเอากี่
<chuckles>
ร้อยกี่พันต้นเอาได้เลยนะแต่
จ้ะ จ้ะ
ลูกค้าสั่งเยอะๆลดให้เขาไหม
จะ ลดจ้ะ
อืม
อา
อืมอย่าไปเอาแพง
ถ้าถ้าถ้าเอาหลายร้อยก็
อืม ไปส่งได้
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 ถ้าไม่ไกลเกิน
อ๋อนี่คืออยู่เขาชะเมานะเพื่อนๆ
อา อานี่คุยเขาชะเมา
เขาชะเมา
ค่ะ
นะครับ คือมีไม่อั้นว่างั้นเถอะ
อา มีไม่อั้น
อ๋อครับ
แล้วแต่ไซซ์ แต่ต้องสั่งล่วงหน้าบ้างเพราะบางทีเราจะคัดสวย
ครับ
ๆ ไว้ให้
ครับ
อา
อืม เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามแปลงนี้ต่อไปนะฮะเรื่อยๆครับ
จ้ะ ๆ <chuckles>
ว่าเป็นยังไงพี่สายก็คอยรับโทรศัพท์ด้วยนะ
จ้ะ <chuckles>
ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ อุดหนุนกันหน่อย อุดหนุนกันหน่อยนะฮะ